สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่ที่หาดพัทยาเหนือนะคะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้เราอยู่หาดพัทยาเหนือนะคะ มื้อนี้วันอาทิตย์ค่ะ
พาภูมิมาเล่นใช่ไหม
ก็เลยพาลูกนะคะ แล้วก็มาพ้อนี่ค่ะ พี่คนนี้เขาขายหมึกย่างนะคะ
เข้าปากแม่สิ
มันหอมนะคะ เห็นตัวข้างๆเขาสั่งกิน หนูก็เลยแบบว่า โอ๊ย หอมแรงทนบ่ไหวแล้ว <laughs> น้ำลายไหลนะคะ คิดฮอดตอนที่เป็นสมัยเด็กน้อยเนาะ รถมาขายแหม ก็เลยสั่งไปค่ะ 3 ตัว 100แต่ว่าพี่เพิ่นแถมให้ อ้ายเพิ่นแถมให้ตัวหนึ่งค่ะ เป็น4ตัว นี่ย่างแบบหอมๆค่ะ ซูมให้เบิ่งใกล้ๆเบิ่ง หอมแรง ตัวใหญ่อยู่เดะ 3 ตัว 100นะคะ เพิ่นแถมให้ตัวหนึ่ง นี่ค่ะ หอมแรง พิกัดที่เพิ่นขายนะคะ อยู่ที่หาดพัทยาเหนือนะคะ เพิ่นก็สิย่างไปย่างมาแถวๆนี้ล่ะค่ะ ก็สิมีหลายเจ้าอยู่นะคะ ผู้ใดพ้ออ้ายเพิ่นก็อุดหนุนได้นะคะ แซ่บ น้ำจิ้มเพิ่นก็แซ่บนะคะ นี่ค่ะ มาเบิ่ง พามาเบิ่งไซส์หม้องนี้เด้อ มันก็สิมีแบบหลายไซส์นะคะไซส์น้อยนี่ก็สิเป็น
จะมีไซส์ให้เลือกอันนี้พ่อค้ามาอันนี้ ไซส์ใหญ่นี้ขายยังไง
5 ตัว 100นะคะ ไซส์ใหญ่แหน่ก็เป็น 3 ตัว 100ค่ะ มีหลายไซส์หลายอันนี้เนาะ ที่สำคัญนะคะ อ้ายเลานั่นรับสแกนคนละครึ่ง แล้วก็รับแบบสแกนพร้อมเพย์นะ สำหรับไผที่แบบว่าบ่สะดวกพกเงินสดนะ คือบุ๋มนี่บุ๋มก็บ่สะดวกที่จะพกเงินสดไปเนาะ
ลูกค้ามี คนละครึ่งด้วยนะคะแล้วก็มีสแกนพร้อมเพย์ด้วย
ไปไสก็ช่างบุ๋มก็บ่ค่อยพกเงินสดนะคะ
สะดวกมาก
<laughs> บ่รู้ว่าเป็นหยังเนาะบ่อยากสัมผัสเงินสด
สะดวกกับบุ๋มมากเพราะบุ๋มไม่พกเงินสดมานะคะ
ตั้งแต่ช่วงที่แบบว่าโควิดหนักๆเนาะ
ก็ถือแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวมาก็
นี่ล่ะ หอมหอมค่ะ
สามารถสแกนซื้อของได้
เบิ่งวิวทะเลไป เบิ่งเพิ่นย่างหมึกไปหอมหอม
ค่ะพี่เขาอยู่แถว
ก็สิมีหลายเจ้านะคะ บางคนก็
หาดพัทยาเหนือนะคะ
ขายของเล่นบางคนก็ขายพวก
หาดพัทยานี่แหละ เดินไปเดินมา
เขาเอิ้นอิหยัง ลอตเตอรี่นะคะผลไม้ดอง
ร้านจะสุกแล้ว
ผลไม้สดก็มี มีเบิดเลย มื้อนี้พัทยาค่อนข้างที่จะแบบว่าครึกครื้นแรงนะ
ครับแล้วคุณมาเล่นสลับ
เพราะว่ามื้อวานกับมื้อก่อนนะคะ
กันไหมครับ
มีแบบว่าเทศกาลงานพลุพัทยาเนาะ นี่ค่ะ ลูกชายเล่นม่วนม่วน
ปากแม่ได้ก็ไอเลยอ่ะ
เล่นทราย ทรายเขาก็สะอาดนะคะ บ่สกปรกเลยเดะ สะอาดน่านั่งนะคะ
ออกแล้ว อืม
นี่ก็จะสุกแล้วนะคะ
คลายเลย คลายเข้า
บุ๋มเน้นให้พี่เลาเอาแบบกรอบๆค่ะ
อืม
เอาแบบกรอบๆเลย จะได้ยำง่ายๆเนาะ ก็สุกแล้วค่ะ เราก็สิปิดฝานี่
ครับ
สะดวกแรง
ครับ
ก็สิจับใส่ถุง บางเจ้านะคะ เขาสิมีแบบว่าบดเอาเนาะ บดให้มันแบบว่าแผ่นบางๆ หยำง่ายๆเนาะ อันนี้เจ้านี่เขาบ่มีแบบบดให้นะคะ เขาจะให้ไปกินเองเนาะ แต่มันก็กรอบไปอีกแบบนะหนูว่า แบบว่าออกจากเตาไฟเตาถ่านใหม่ๆ มันก็สิแบบว่าค่อนข้างกรอบนะคะ แต่ว่าแนะนำว่าอย่าถิ่มไว้ให้โดนนะ
อ๋อมีข้าวแถม แถมให้ตัวหนึ่ง
ออกจากเตาแล้วให้ฟ้าวกินเลย บ่ซั้นนั้นมันสิหยาบ
กับพ่อป๊าป๊าสั่ง
หยำบ่ได้นะมันแข็งนะ อันนี้ก็สิเป็นน้ำจิ้มนะคะ เลาก็ให้น้ำจิ้มมา แล้วก็มีถั่วนำเด้อค่ะ ถั่วตัดน่ะนะ มันก็สิแบบว่ารสชาติแบบกลมกล่อมเข้ากันเข้ากันค่ะ คันไผแบบว่าสะดวกเนาะ สั่งตำบักหุ่งเนาะมานั่งกิน แต่ว่าเสียดายพ้ออ้ายเลาช้าเกินไป เพราะว่าบุ๋มนั่นกินเรียบร้อยแล้วนะคะ เพิ่งมาเห็นอ้ายเลา โอเค หอมหอม ไปค่ะ กินกัน
ได้แล้ว
กรอบแรง
นี่น้ำจิ้ม
นี่ทา
ป๊าป๊ากินไหมหนูป้อน
ถั่วไหม บ่แม่นถ่าน ถั่วตัดเลา ให้หลายหลายถั่วตัด กรอบแรงค่ะ กินปลาหมึกไป ชมวิวไป น้ำจิ้มเพิ่นให้บักหลาย แต่ถ้าเลือกได้นะคะ บุ๋มก็สิเอาตัวน้อยนะ บุ๋มแนะนำให้เอาตัวน้อยนะ เพราะว่าแฮ่งโตใหญ่มันแฮ่งหยาบเนาะ ให้เอาตัวน้อยน้อย
สนุกไหมลูก
แล้วก็อย่าถิ่มไว้โดนเด้อมันสิเหนียว อันนี้ยังกรอบอยู่นะคะ แต่ว่ามันโตใหญ่ ก็สิหยำยากแหน่จักหน่อย ตัวใหญ่มันเหมาะกับแบบบดเอาเนาะ นี่
แซ่บ กรอบ
แต่บุ๋มเน้นกินหนวดมันเดะ หนวดมันน่ะแซ่บ หางมันก็ให้ผู้ชายกิน <laughs> หยำบ่แหลก โตมันน่ะนะ โตมันหยำบ่แหลกนะคะ โอเคค่ะ จบเพียงเท่านี้เด้อ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ